ทำอะไรกันอะ งั้นฉันขอทำแบบนี้หน่อยนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ อีบ้า
เดี๋ยวหนูไปดูให้นะคะ
จ้ะ
แม่ครับเดี๋ยวผมออกไปดูแก้มก่อนนะครับ
พวกคุณเป็นใครเหรอคะ
ใครมาแก้ม จู คุณมานี่ได้ไงอะ
ไทม์
แก้มจ๊ะ <laughs> นี่จูแฟนเก่าตาทามน่ะ
ค่ะคุณแม่ ไม่เป็นไรนะคะคุยกันได้ตามสบายเลยค่ะ
จู มีอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังสิ
คือ หนูไม่มีที่ไปแล้วค่ะแม่ หนูกับหลง ทำธุรกิจ แล้วก็โดนโกงจนหมดเนื้อหมดตัวค่ะ แถมหนูเนี่ย ยังโชคร้าย โดนรถชนจน ขาเดินไม่ได้ เงินที่พอมีเนี่ยก็ เอาไปรักษาขาจนหมดค่ะ ตอนนี้หนูกับหลง เงินกินข้าว ก็ไม่มีแล้วค่ะแม่
โถเอ้ย ทำไมโชคร้ายแบบนี้เนี่ย ทำยังไงดีนะ เออ แก้มจ๊ะ แก้มเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดี แม่อยากจะขอ
แม่ครับ ผมรู้นะว่าแม่คิดอะไรอยู่อ่ะ แม่หยุดความคิดนั้นเลย
ไทม์คะไม่เป็นไรค่ะ คุณแม่คะ บ้านหลังนี้แล้วก็ทรัพย์สินทุกอย่างเนี่ยเป็นของคุณแม่ไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไร หรือให้ใครมาอยู่ก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
แม่ว่าแล้วสะใภ้ของแม่เนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีที่สุดเลย ขอบใจนะลูก เอาเป็นว่า ฉันให้จูกับหลงพักอยู่ที่นี่ได้นะ พักจนกว่าจะหาทางออกได้ก็แล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ ไทม์
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไปหลงพาพี่เขาไปพักผ่อนเถอะ ถ้ามีอะไรก็บอกแก้มเขาได้นะ แก้มจ๊ะ แม่ฝากแก้มพาสองคนนี้ไปพักที่ห้องว่างข้างๆบันไดที
ได้ค่ะคุณแม่ เชิญทางนี้เลยค่ะ
แม่นะแม่ คิดอะไรของแม่อยู่เนี่ย แก้มก็เมียใหม่จูก็เมียเก่า บ้านแตกแน่เลย
เอาเถอะนะ รอดูตอนต่อไปก็แล้วกัน
แก้ม โอ้คุณงอนผมเหรอ โอ้โหคุณ คุยกับผมหน่อยดี นี่ อะไรอะแก้มคุณเป็นคนบอกให้แม่จัดการเองไม่ใช่เหรอ แล้วคุณมางอนอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องนะ หรือว่า คุณกลัวเหรอ คุณกลัวว่าผมจะไปหาเขาใช่ไหม ก็เข้าใจแหละคนมันหล่อเนาะ
หล่อบ้าหล่อบออะไรกันล่ะไปส่องกระจกดูสิ
เห็นไหม <laughs> ยิ้มแล้ว มาดีกันดีกัน
ก็ได้
ดูมันทำดิ
ไทม์คะ จูอยากกินผลไม้อ่ะไทม์ช่วยไปหยิบให้จูหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำ เดี๋ยวฉันไปเอามาให้ค่ะ
อ๋อ
จะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็คุณเนี่ยเดินไม่ได้นี่คะ
โอ๊ย โอ๊ย ไทม์คะคุณช่วยดูให้หน่อยได้ไหมอะอะไรเข้าตาจูไม่รู้อะ
ไหนผมดูสิ
เห็นไหมคะ
ผมไม่เห็นเลยนะ
คุณดูดีๆสิคะ
ไม่มีนี่
ทำอะไรกันอะ
แก้ม พอดีว่ามีอะไรไม่รู้ว่าเข้าตาจูอ่ะผมก็เลยดูให้อ่ะ
อ๋อ แก้มก็นึกว่า พวกคุณสองคนจูบกันซะอีกอะ เลยตกใจ ทำผลไม้ร่วงหมดเลยอะ
แก้มคือ มีอะไรไม่รู้อะเข้าตาฉันฉันก็เลยให้ไทม์เขาช่วยดูให้อ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะไม่ต้องเข้าใจผิดนะ
ว้าย นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
อย่างนี้ค่ะคุณแม่ ตะกี้อ่ะมีฝุ่นเข้าตาจู จูก็เลยให้ไทม์ช่วยดูให้แล้วจังหวะที่แก้มเข้ามาค่ะแก้มกำลังคิดว่า จูกับไทม์จูบกันนะคะ แก้มก็เลยทำผลไม้ร่วงเลย จริงๆไม่มีอะไรนะคะคุณแม่
เอ้ย จู
เออใช่ค่ะคุณแม่ ช่างมันเถอะค่ะหนูก็แค่เข้าใจผิดไปเองอะ เดี๋ยวหนูเนี่ยทำความสะอาดเองค่ะ ไทม์ พาแม่ขึ้นไปพักข้างบนได้แล้ว ส่วนจูเนี่ยเดี๋ยวแก้มจะพาไปที่ห้องเอง
จ้ะ ไปครับแม่
คุณจูคะ ฉันขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ อะไรเหรอคะ
คือว่าฉันอยากรู้ว่าขาของคุณเนี่ยพิการเดินไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรจริงๆหรอคะ
ค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย
งั้นฉันขอทำแบบนี้หน่อยนะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
แบบนี้รู้สึกไหมคะ
ไม่รู้สึกค่ะ อีบ้า ทำแรงขนาดนี้ใครจะไม่เจ็บหรอวะ
คุณยืนได้แล้วเหรอคะ
เออสิวะ รู้แล้วเหรอ รู้สึกโง่เหมือนแม่ผัวมึงสิ
ทำไมเหรอคะ
ก็โง่ไง นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันเนี่ยเป็นสะใภ้ที่แม่ผัวแกเนี่ย รักมากที่สุด ก็อย่างที่ว่าเนาะ คนใจดีเนี่ยมาจากโง่ ขนาดฉันน่ะ ขโมยทองไปขาย อีแก่นั่นยังไม่รู้เลย แกว่ามันโง่ไหมล่ะ
คำก็โง่สองคำก็โง่คนที่โง่เนี่ยคือมึงค่ะ เข้ามาได้แล้วค่ะ
คุณแม่ ไทม์ มันเรื่องอะไรกันคะ
ไทม์แก้วว่ามันแปลกๆนะ
อืม ผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเหมือนกันอะ
งั้นเอางี้ไหมเรามาช่วยกัน
อืม ให้ช่วยยังไงอะ
คุณทำตามที่ฉันบอกนะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าคนอย่างเธอสันดานจะไม่เคยเปลี่ยน อย่าคิดนะว่าฉันไม่รู้ ว่าใครที่ขโมยของฉัน แค่ฉันไม่อยากให้ลูกชายฉัน ต้องทุกข์ใจ เพราะเขารักเธอมาก แต่สุดท้าย เธอก็ทิ้งเขาไป เธอน่ะเป็นคนสวยแต่ว่าใจดำน่าดูเลยนะ
จู ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย กรรมมันจะตามสนองเราสักวันหนึ่ง
แม่คะถามคือ ฉันขอโทษอะฉันไม่ได้ตั้งใจอะแม่คะฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
เก็บคำขอโทษของเธอเนี่ยไปบอกยมบาลในนรกเถอะ แล้วก็เลิกตอแหลได้แล้วนะ ว่าไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันคือน้องชายของเธอ เพราะว่าใครๆเขาก็ดูออกว่ามันคือผัวไม่ใช่น้อง รีบออกไปสิก่อนที่ฉันเนี่ยจะเปลี่ยนใจแจ้งตำรวจจับเธออะ
จู กลับกันเถอะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
ปากดีแบบนี้ระวังอายุจะสั้นนะ
แก้มไทม์ แม่ขอโทษนะลูก แม่เกือบทำลายครอบครัวเราแล้วอะ
คุณแม่คะไม่มีใครทำลายครอบครัวของเราได้หรอกค่ะเพราะว่าเราเนี่ย รักกันขนาดนี้